สร้างจุดสร้างมาตรฐาน
เออ วันนี้เจอสาวสวยชนทิชาครับชื่อเพราะจริงๆ
ณสนามอำเภอท่าตูมปีนี้
ก็มีเสียงกระซิบกระซาบจากสูงสวรรค์บอกว่า
ท่านแรกคุณ ปรารถนาครับ ถอดหมวกถอดแฮทยกมือหันหน้ามาทางคณะกรรมการเรานะครับ
สงสัยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว สามร้อยหกสิบห้าวันเวียนมามาจบครบรอบหนึ่งปี
คุณชาวี
เออ
สิงห์สงสัยก็ยังสงสัยเหมือนเดิม
ผมอ่านจากด้านหลังนะครับปีนี้คุณต่าย แดงว่าแผ่น โอเคนะครับ
หัวหน้า เมื่อเช้าเห็นบอกว่าถ้าวันนี้ภาคเสร็จจะจัดงานวันเกิดให้ผม
โอ้โห
คุณทองคำครับ
โอ้
ทองคำ
มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าสิงห์สงสัยปีนี้ใครจะไปใครจะอยู่กับเตอนี้เดี๋ยวกับสาวสวยชนนิทาสิงห์สงสัยว่าเที่ยวนี้ต้องการมันหายสงสัยให้ได้สงสัยอะไรไม่บอกไม่รู้แล้วตอนนี้บอกว่าสงสัยอย่างเดียวใส่กันมาที่นี่ที่ว่าสายน้ำแตกกระสานสานเทนเอาแล้วว่าตอนนี้ใส่กันมาจะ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 หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายสปีดแรงแสงหนีมาที่นี่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้าต่อท้ายพายต่อพายเล่นที่ว่าขับเคลื่อนออกมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครตัวนี้เอาแสงได้แสงมาแรงได้แรงมาใครจะมาจะอยู่สับหนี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 ออกมาแล้
ทองคำกองลา คุณเสือ มั่นเหมาะ คุณเสือ บาสุวรรณอะไรฮะอ่านผิดมีไหมครับ คุณมอสครับ คุณ ตาทอง ลงไหมครับตาทอง แสงอรุณ ดาวแวว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ววะใส่กันมาแบบคู่ขี้
ว
สุริยา
สูสีหูเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้ดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้สิงห์สงสัยกับสาวสวยสนที่จ้าใส่กันมาแบบได้สมศักดิ์ศรีเลยทีเดียวเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเส้นเด่นกระจายกลายเป็นหมอกเลยนะขณะนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบจ้าจ้าจ้าแล้วจ้
โอ้หล่อจริงๆคุณวันเพ็ญครับจันเพ็ญ คุณตาวัน บุญธรรม ลงไหมครับบุญธรรม คุณทวี คุณ ลาติโน
โอ้ยมืดฟ้า
า
คุณ
บัวดินอึกกระทึกคึกโคมฝาสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนด้วยมาด้วยแรงอัดซัดมาอย่างเต็มสปีดสุดขีดของความเมามันเอาขุนกันก็ฟันกันนะไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงชนทิชาขยับอย่างเดียวพยายามขยับหนีแบบไม่เลี้ยวหลังว่ายังไงน้องแอมน้องแอมพยายามเคาะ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 
สมทวันครับ คุณพลไทย พลไทย ไม่ได้ลงนะครับ คุณโทนี่ รูปกับคนนี้ใช่ป่ะ
สิงสงสัยโอ้ยทีนี้คงจะหายสงสัยสติเอาแล้วเบียดบี้เบียดบี้จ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 ี้
คุณเล็กครับเล็ก
มาแล้วจ้า
จี้ได้จี้มาครับตอนนี้สาวสวยชนทิชาอย่าย่นอย่ายุบอย่าอ่อนแอให้สิงห์สงสัยเห็นนะถ้าเห็นแล้วสิงห์สงสัยก็จะไล่ตะคุบไล่ตะคุบเสือแอมตอนนี้ไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยราวีไม่ยอมเลิกลาแต่ว่าสาวสวยชนทิชายังหนีมาได้อยู่ยังหนีได้มายังหนีได้มาและสุดท้ายก็
คุณสนเมื่อกี้ลงไหมครับสน สิงห์จันทร์
รวดเข้าเส้นชัย
โอเคครับ ขอให้ทีมเรือของท่านได้ ก้าวสู่รอบต่อไปแล้วก็ขอให้ได้รับชัยชนะเหมือนรอบครั้งนี้
ลำดับต่อไปครับพี่น้องชาวเรือครับเป็นการประกาศผลของ
ขอให้นำสู่ความโชคดีความสำเร็จตลอดไปครับ
เรือประเภทรุ่นพิมพ์นิยมสี่สิบใบพายชายกลางระหว่างสิงห์สงสัยร่องน้ำแดงพบกับสาวสวยชนทิชาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันนะครับ ก็เป็นสาวสวยชนทิชาไปตามคาดเป็นฝ่ายชนะครับ
ผ่านไปครับท่านผู้ชม ประเภทสี่สิบใบพาย โอ้โห เรียกว่าเล่นหายใจหายคอแทบไม่ทัน นักพากย์ขนาดหนาวๆครับ เจอแปดเที่ยวเหงื่อซึมข้างในเลยครับ
นี่คือสุครี
โอ้โห
รองนาที ฝากความคิดถึงไปหา น้องเอหมอผีจากจังหวัดหนองคายด้วย
ทีนี้เราข้ามมาดูเที่ยวที่สามเฮ้ย เที่ยวที่หกสิบสามกันบ้าง ประเภทสามสิบใบพายท่านผู้ชม ลดความแรงลงมานิดๆแต่ดีกรีของความมันยังเหมือนเดิม ร่องน้ำแดง